สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมกิจกรรมการเก็บผักอินทรีย์ไร้สารสดๆจากในแปลงกันนะคะ เนื่องจากที่บ้านพรผู้สร้างของเรา มีผักอินทรีย์ไร้สารไว้แบ่งจำหน่ายให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศการเก็บผักของเพื่อนๆกันค่ะ ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้างของเรา มีพืชผักผลไม้อินทรีย์ไร้สารไว้แบ่งจำหน่ายให้กับเพื่อนๆด้วย และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการไปเก็บผักไร้สารสดๆจากในแปลง พวกเราก็ยินดีเลยค่ะ ว้าว ทุกคนดูผักกวางตุ้งนี่สิคะ ต้นใหญ่มากๆเลย ถ้าเพื่อนๆได้มาลองเก็บผักอินทรีย์ไร้สารที่บ้านพรผู้สร้าง บอกเลยว่าต้องสนุกถูกใจเพื่อนๆแน่นอน เรามีพืชผักผลไม้ให้เพื่อนๆได้เลือกเก็บไม่ซ้ำกันเลยค่ะ พอเพื่อนๆเลือกเก็บผักที่เพื่อนๆถูกใจกันมาได้แล้ว เราก็จะนำผักมาห่อหรือแพ็คให้ออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะนำผักของเพื่อนๆมาห่อด้วยวัสดุจากธรรมชาติแบบนี้เลย ทุกคนดูผักอินทรีย์ไร้สารที่บ้านพรผู้สร้างสิคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ กับการเก็บผักอินทรีย์ไร้สารที่บ้านพรผู้สร้าง ก็สามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง ทุกวันเสาร์อาทิตย์และ (วันหยุดนักขัตฤกษ์) เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา อย่าลืมพาครอบครัวและคนที่เรารักมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย